สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเอ้ยฝนก็เตรียมมาอีก
เนี่ยเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ฝนเตรียมมาอีกแล้วพี่น้องนี่งูนี่ก็ตกอีกพี่น้องนี่เลยตกไปทางไหนกำลังไหลมาหอดจะหอดเท่านี้ก็ตกอีกนี่
เออเขาบริเวณไม้เลยผูกเขาต้องตาย
พี่น้องเอ้ย นี่คือบรรยากาศดูเที่ยงไห่เที่ยงนาเฮาพี่น้อง
อืมโอ้
อันนี้ก็สิเป็นนา เขาน้องแม่มแต่บ่ทันเอาไทยหุดครับ
มื้ออื่นเดี๋ยวมาอีก
เขาเจ้าดังไฟให้งัวคนอุกคนเอา
มาดำหน้า ลูกกาแล้ว
ผู้ใดโลกะ
ว่ามันมาลูกกาดำหน้าแล้วมันหมดไปไหม
อืม
มันตื่นอยู่เลยได้มั้ย
ไม่ได้เติบได้กี่หรอ
กำลังจิหัวจิรอ
เอื่อยมาเอามาเด้อ
บ่แม่น <laughs> ไม่ดี
กำลังใส่ขี้จิรอได้จักโตแล้วจังเพิ่น
พี่พี่น้อง
ใส่ขี้จิรอ น้องหลีติก็ได้สาวสามสิบพอได้น้องหลีก็ได้
เวลาก็ไปนั่ง
จะใช้ของ
หลายกว่า
คนแข่งกัน
อีหลีนะ
เด้อจะเอา มืดเลย
ยัง
เอากับอัน
กูกูบ่เลยนับได้
เอากับน้องเนยนั่นแบบบ่ลายเป็นไรไม่ได้ไม่เอาขุดนะ
ใคร
เนยน้อยเฮ้ย เจ้าขุดนะบ่มีได้มาใส่ หายเจ้าอีกแล้ว
เอ๊ะ
ป้าเพลงงนนี่ตกนะพี่น้องเอ้ย
ตกนั่นน่ะมันลงบ่แห้งนะ งูที่มันตกห้ามเฮาน่ะก็แบบนี้แล้วมันมาหอดมันก็ตกโลด
น่ะ
อืม
ฝนกำลังเคลื่อนมาแล้วคู่มื้อนี้
ฝนตกแห้งหรือตกข่อย
ยิน ท่านเนาะ
เฮ็ดกูบอยหลั่นทกกาเลยเนาะ
อืม
ห่วยเขาเนี่ยมันฝนตกแล้วเขาก็มันชุ่มแล้วก็ดูใจท้อง
เจ้าก็ดูดแล้วเบิ่งน้ำน้องเขาเจ้าเต็มอยู่บ่
เต็มบ้านหูนี่
อืม
เขาบริการ
เราก็เตรียมตัวดำนาแล้ว
อันนั้น
ตีตะกแตนเอาค่ะเนี่ยดิ
ฮะ
นั่น
ตั๊กแตนน่ะ โอ้ฝนตกสิหาติตั๊กแตนก็ได้กินหย่อนเนาะ
อืมตะกะแตนอีโมเข้ามาเลยแหละ
ขี่เขาลงปอกอีนิดมันจะถิ่มไปแต่ที่ขี่มันไหน
สิมาป่นหรือสิมาเฮ็ดหยังล่ะพี่น้องเมนูนั่นแรงๆก็ได้
คนกินคนนำอะไรคนคนเอา
นั่นจุบ่
อืมพอดีพอดีนะมันลายอยู่ได้เหมือน คนช่อง แข่งกันกับน้องหลีพี่น้องเอ้ย
ฝนตกจากมาบ่ตอนนะยังบ่ได้ถอยกันติ
บ่มาเลยเลย
ก็ไปลิ ไปลิอยู่ในพุ่มต้นมะขามนะ
ต้นขาไม่ใช่นะ
มันแจนาได้ต้นนี้ยังหัวได้เห็ดปวกนะ เออลีเลยขยับมาบัดนี้ตกแท้บัดแห้งแล้วรอบนี้
นี่พี่น้องกินกระป่นอันนี้กินกระป่นอันนี้ ต้มหน่อไม้น้องหลี
ทำไม
ดอกไม้
ไปหาเต็มหมอเลยจ้ะพี่น้องจ้า
ฝนมากะหาวหันเนี่ยพี่น้องเอ้ย
นี่ดีใจเนี่ยชาวนาก็ดีใจ
พ้นมาเงียบเหงา
พ่อ จะว่าเดี๋ยวพ้นโต๊ะกับสิพอดนะ
เออไป พอดากับน้องหลี <laughs> ไปมาเดี๋ยวเรากล้องไปถ่ายพี่น้องเบิ่งก่อน
พอดแล้วตีให้กันพอดบ่
อืม
เอ้ยมืออื่นก่อนเนาะลีด
โอ้ยมือนั่นแล้วมือนี่อยู่
มืออื่น
มันตกมาใหายอะติ
อ้าวมันยังพ้นโต๊ะ
ฝนตกมืออื่นโลกกากับพ่อนยาวๆตามอยู่ตะกะเอาเลยพี่น้องเอ้ย
ไปกับสิพอดออก
พ่อน
ออกจากก้า
เออได้พ่อนดอกลีดฝนตกมาแรงเนี่ยโลกกาดำหน้านี่
ถ้าไม่อยากพอดถ้าพอดบ่เป็น
<laughs> ช้อนโต๊ะไปแล้วหนึ่งลาย
ช้องเลยได้
ส่วนพ่อนก็น้องเนยก็ได้ดอก
ก็อีเนื่อยแล้วมันทอนกว่าเท่าอีก
บ่ถอน
ทำไม่นั่นไม่นั่นเนาะ
สิทอดได้อย่างใดพะย่างน้ำนั่งม่วนนั่งผ่อนผู้เดียวนั่งกันยังผ่อน
<laughs> แม่นมาแล้ว
อาต้องสิเฮ็ดสิ
ถ้าเบื้องต้นขัวพี่น้องเอ้ยรุ่นน้ำการฝนสิตกแห้งหรือตกคอยแต่ว่าซัว
พูดนะมัน
ตกแน่นอนนี่นะเดมันลงเป็นทรายแล้วเห็นบ่พี่น้องนะ นั่นนะมันลงเป็นทรายแล้ว
มันมาสิได้มันตกต้นน่ะ
อืม พี่น้องเอ้ย ฝนจากๆเลย
อย่าลืม เฮ้ย ก่อนนะ มาสวัสดี สวัสดีตาดู
โอ้ยคือข่อยแท้ล่ะ
โอ้ยเจ้ามันจะแห้งแบบมันแห้งเหรอโอ้ยมันแห้งแท้เหรอ
ตายเลย
ให้ผมไปอาชวนนะฮะ
อุตส่าห์ดีใจพี่น้องเพราะว่าจุดซ้ำ
ส่วนพ่อ
มาแล้วพี่น้อง
ฝนเทลงมา ฝนมามาเขาหน้าตายแห้ง
ได้ยินแต่เสียงฝนพี่น้องเอ้ยบาดนี่ มือน้อยๆจักมือไผอันว่าพ่อนแผ่แวะแผ่แวะอย่างนี้
มาเถอะ
พอน้องกระซ้ำไว้
จะตามร้อย
หน้าไป
หน้าตายแห้
หน้าใจ ลู
ง
กลูกลูกแก้วใช่ปะ
น้องเหล็กก็กั้งคันห่ม
ฝนตกจ้ะพี่น้อง
ไปเก็บฟัก
น้องเนยเริ่มไปกอดอลีด้วยค่ะแน่ไปกอดอลีด้วย ไม่เห็น
<laughs>
จ้ะพี่น้อง
เอ้ย เอ้ย
อืมแพงอลีด้วยห้องแก้วอลีด้วย
หอมแก้มหอมแก้ว
ห้องแก้วแก้วเอ้
เอ อ
ยเรื่องอะไรแก้วเหียนะ
หอมแก้มโชว์ไปเลย
เออจ้ะ
ได้เพิ่มอย่างนี้นะ
เอ้ย
เอาแก้วโชว์ไปเลย
พี่น้อง
เขาอีกเขาอีกเขาอีก
ฝนก็หยุดไปละ ตกมาคราวเดียวนะ
แม่ มาตำจิรอเนาะตำเบิดแล้วเนาะ
ตำเบิดแล้วละ ฝนจิรอพี่น้อง
ผมจิรอเลยนักร้องใต้ดินก็ใส่แมงดาด้วยนะจ๊ะ
แมงดานาตัวหนึ่งเอาออกในปีกมัน
หัวสุกแล้วเขาก็มา ป่นมันพี่น้อง หอมแบบ พริกเป็นหัวดาวจีเลย จีพริกเป็น
จีมพริกเป็นกินกับป่นเนาะอื้อหือ
จากนั้นเขาก็คลุกเคล้า ตำให้ละเอียดพี่น้องจะป่น ไป ขันยามแรงบ่ได้กินเด้มีเฉพาะยามหน้านะจ๊ะพี่น้อง นี่เขาจะมากินกับ
แล้วเขาก็เบิด
ตุ่มหน่อไม้เฮาจ้ะ เดี๋ยวเขาก็เบิดเนาะ
อืม
ปีนี้พอได้กินอยู่สิเราก็ได้ กำลังมันพี่น้องเลย
จากนั้นก็จะเอาเริ่มขุดขายมันมีเป็นปีก
แม่
สิบ่หาสิหากินยากแล้วบัดนี้
แม่นบ่
โอ้ยมันอึดแต่เขาเจ้าหาขุดขายแล้วขุดทุกๆบ่อนเลย
อืมโอ้ ตัวหนึ่งสองตัวก็ยากบ่
ร้อยโตต่อ หกเจ็ดสิบบาทพี่น้องเอ้ย
อืม
ตำโขลกมันละเอียดไป อื้อหือ
อืมพี่น้อง
มันเลยพี่น้องเริ่มมันเลยได้
เริ่มมัน พูดแถวโฮมแห่งกับมัน
ยามมันไข่แห่งกระแซ่บพี่น้อง
นี่ให้กินอยู่ทุกปีเนาะกินอะไรก็ได้
ทุกปีปีใดก็ว่ามันสิเบิด บ่แล้ว พอได้เดือนสองเดือนสามแล้วก็เป็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืม ถือกระหมอกถือฝนเนาะ ตกอีกแล้วแม่เงิน
มาอีกยังไข่เนาะพี่น้อง ว่าช่วงนี้ฝนเข้าเพิ่นว่า ไหลไหลมาแล้ว
ว่าอยากลบกาอยู่ คนไทยนา ไทยนาจะไทยไหม
ไถนาหุดพี่น้อง
อืม ใส่น้ำกระปุ้งก็พี่น้องจ๋า น้ำปลาร้าที่เราต้มสุกไว้
น้ำปลาร้าเค็มหรือจางอย่าอย่าเอาใส่ จะพาใส่น้ำปลาเยอะนะมันจะเค็ม
จ้ะ เค็มแล้วคือจบเลยเนาะ
ใส่อีกก็ได้น้ำ กิโลเอาบักลายพี่น้องเอ้ย
กิโลเท่ากับ จักโตก็แม่จะนับนะ หาสิบเอ็ดก็โตบ่
อือหือจะแซ่บแฮงพี่น้อง
คนคนคนจ้ะพี่น้อง
เจียว ป่นจิหล่อกินกับต้มหน่อไม้
คือให้
เค็มหรือมันจาง
ใช่ไหม ปรุงก่อนจ้าพี่น้องจ้า แซ่บเลย ผงชูรสลงไป แล้วก็สิมาใส่อันนี้ ใส่ข้าวคั่วจักหน่อยเนาะ เพื่อความหอมเนาะ
อืม
เบิ่งเอาบวงไปด้วย เอาพริกอ่ะอันนี้ยิบมาด้วยเผ็ดเลย
ป่นใส่ ข้าวคั่วลงไปหน่อยหนึ่งพอ
เนาะความหอมเนาะ แล้วก็สิมาใส่ หมักเผ็ดจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้ก็ว่าสิไปซื้อไข่ให้เด็กๆกันแหละแต่ว่าฝนตกก็เลยไม่ไปเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปวันนี้
อือหือ
ใส่ผักลงไปกัน โรยด้วยผักจ้ะพี่น้อง ผักที่เราหั่นไว้ หอมอ่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เขาเข้ากัน แต่แสบบ่พี่น้อง
พร้อมกินเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
พร้อมกินแล้วจ้าเติมน้ำปลาร้าอีกจักหน่อย รู้สึกว่ามันจะข้นไป พอดีเลยบัด ชิมก่อน รู้สึกว่าตา จ้ำพี่น้องข้าวเหนียวจ้ำสุดยอด อืมเสร็จแล้ว ชิมมือมาแล้ว จ้ะกระดูก
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็ อันนี้คือหมาพยังเกาะ
แข้งขม
แข็งคม
เขามากินมากินนะยำโปะยำโปะ
แม่นบอกคอยบ่ค่อยกินปานใด เคยกินเลย
นี่ได้พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ลาแล้วเด้อพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชม
แต่งอยู่ขอกินพี่น้อง
แต่อยู่ขอกินยามแลงๆพี่น้อง
ชมบรรยากาศฝนตกนำ
ฝนตกเปียกหมดแล้วนี่
ว่าอู้งอนบางอย่างหนึ่งไรมาเบิดเลย
ไล่ไว้อะลิภูมาเลยเนาะข้างหน้าตกอีกอยู่ตกอีกอยู่พี่น้อง
อืม
เย็นจ่อยๆตกอีกตกอีกมื้อแลง
สาธุ แม่จนหนึ่ง สาธุน้ำฝนนะน้ำฝนบ่ตก
เตรียมดำนาเลยป่ะ
บุญน้ำหน้าจ้ะพี่น้อง
ลาเลยพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำพี่น้องวิถีชีวิตบ้านเฮา วิถีชีวิตชาวนาพี่น้องอื้อหืออยู่เทิงหัวเฮานี่เนาะพี่น้อง อืม
เยอะนะ